Tesla Model สาม มันใช้ดีจริงหรือเปล่าห่วยแตกหรือเปล่าขับขี่เป็นยังไงมันมีดีอะไรวะ สำหรับวันนี้ฮะ One Day with 300 Garagelife Showroom กับรถเทคโนโลยีล่าสุดนะฮะ รถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ Tesla Model สาม รุ่น Standard Plus นะฮะ ซึ่งคันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าได้ลองมาทดสอบใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะฮะ บอกเลยว่าผมตกหลุมรักกับเจ้ารถพลังงานไฟฟ้าคันนี้มากครับ 300 Garagelife Showroom ตอนนี้ขายรถใหม่หรือ New Car ด้วยนะฮะสำหรับคันนี้เปิดตัวที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท warranty สองปี ห้าหมื่น โลฮะ วันนี้ผมจะไปไขข้อข้องใจให้สำหรับคนที่กำลังสงสัยว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันใช้ดีจริงหรือเปล่าฮะห่วยแตกหรือเปล่าขับขี่เป็นยังไงแล้วมันราคาตั้งสองเกือบสามล้านบาทเนี่ยมันมีดีอะไรวะเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าหนึ่งวันที่ผมจะใช้รถเจ้าพลังงานไฟฟ้า Tesla Model สาม Standard Plus คันนี้จะดีอย่างไรจะแย่อย่างไรบอกไม่มีกั๊กฮะตามสไตล์ 300 การาจครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันแล้วกันครับ
Nightmares creep while you and me repeat this bittersweet heat.
ตอนนี้ฮะกุญแจเจ้า Tesla Model สาม อยู่ในมือแล้วฮะหลายๆคนคงสงสัยว่าหยิบคีย์การ์ดคอนโดมาทำไมอันนี้มันคือกุญแจ keyless ของ Tesla Model สาม นะฮะนี่ครับ เฟี้ยวอะแต่บอกเลยว่าหายไปหลายคนแล้วนะฮะเพราะว่ามันเหมือนบัตรทางด่วนเหมือนบัตรอะไรพวกนี้นะครับอ่ะตอนนี้เราชาร์จไฟอยู่นะฮะอันนี้เป็นการชาร์จไฟเป็นแบบฉุกเฉินชาร์จไฟตัว emergency charge นะฮะซึ่งมันเป็นชาร์จไฟฟ้าแบบสายแบบนี้ครับจะเป็นแบบตัวฉุกเฉินนะครับชาร์จกับไฟบ้านชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยกว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเราชาร์จตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพิ่งได้แค่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ก่อนที่เราจะปลดสายชาร์จเนี่ยเราต้องเข้าไปที่ตัวรถก่อนนะครับแล้วกด unlock นะฮะแล้วก็ปลดสายออกมาครับ แค่นี้ก็พร้อมแล้วฮะที่จะเดินทางไปทำงานวันนี้ครับกับเจ้าโมเดลสามครับ เราเข้ามาในรถนะครับซึ่งจะไม่ได้ยินเสียงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะสำหรับเจ้า Tesla คันนี้นะครับสิ่งแรกนะฮะที่ต้องทำนะฮะขึ้นมาที่รถนะครับเราก็เอาตัวกุญแจนี่ครับแปะไว้ที่รถนะครับมันก็จะ connect ปุ๊บเราสามารถที่จะเหยียบเบรกปุ๊บแล้วสตาร์ทได้เลยครับมันก็จะถามหากุญแจเราก็วางไว้ตรงนี้ฮะตัวทัชของกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งแค่นี้ครับนี่คือรถสตาร์ทติดแล้วนะครับจะไม่ได้ยินเสียงใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้านะครับถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเราขับรถกอล์ฟตามสถานที่ต่างๆครับเหมือนกันตัวรถเนี่ยก็จะมีข้อมูลต่างๆนะฮะให้คุณเลือกใช้เต็มๆเลยนะฮะมี Autopilot Navigator มีตัวที่เป็นเกมนะครับนี่ครับ Toy Box พวกนี้นะฮะมีให้คุณเพียบเลยครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวอันนี้ครับที่ผมชอบเสียงตดนะฮะ นะฮะสามารถเลือกเสียงได้ด้วยนะสั้น เนี่ยครับโอ้โห แม่งเต็มระบบนะฮะแต่สิ่งที่ผมชอบครั้งอย่างหนึ่งใน Tesla นะฮะกล้องครับสามร้อยหกสิบองศา Overview ทั้งหมดนะครับแล้วก็ชัดมากอย่างที่เราไปทดสอบในคลิปของการออกไปเสือกล่าท้าผีของเรานะฮะตอนกลางคืนเนี่ยมันมืดมากพอเป็นตัวนี้ปุ๊บสว่างจัดเลยสามารถถอยหลังได้แบบเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับเครื่องเสียงก็เป็นบลูทูธนะครับสามารถ connect กับโทรศัพท์อย่างผมเปิดโทรศัพท์ก็ connect ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวอื่นๆอีกมี Autopilot นะครับ Autopilot ซึ่งผมเองเนี่ยอยากจะทดสอบมากเลยแต่มันเป็นรถที่เรายืมเข้ามานะฮะเราก็ไม่กล้าที่จะทดสอบอะไรมากมายนะฮะก็เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าไปทำงานกันต่อเลยครับแล้ววันนี้กำหนดการที่ผมจะต้องไปนะฮะไปรับเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนที่เกษตรนวมินทร์กลับเอาเอกสารไปให้ที่ตรงสีลมนะครับแล้วก็กลับมาที่โชว์รูมครับไปดูวันนี้ว่าพลังงานตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะดูว่าจะพอหรือไม่นะครับไปเราไปกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะฮะขับมาสักพักหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งร้อนการปรับแอร์เนี่ยของ Tesla ไม่มีปุ่มให้ปรับนะฮะนอกจากตัวนี้ตัวเดียวหน้าจอแดชบอร์ดสิ่งที่ให้ปรับแอร์คือตรงนี้ครับเข้าไปที่ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นตรงนี้หลายๆคนอ้าวปรับแอร์ตรงไหนใช้ระบบอย่างนี้นะครับถ้าพูดง่ายๆเหมือน iPhone นะครับนี่ครับเหมือน iPhone แล้วก็เพิ่มอุณหภูมิเพิ่มความแรงของลมทางนี้ อุณหภูมิก็ผ่านจอนี้นะครับครบหมดนะครับตัวนี้ก็ล้ำสมัยมากๆนะครับส่วนตัวผมอะไม่ค่อยชอบตัวระบบตรงนี้นี่อย่างหนึ่งฮะคือการขับขี่เราต้องละสายตาเพื่อจะมาจดจ้องตัวจอแดชบอร์ดตัวนี้ครับข้อดีของมันอย่างหนึ่งฮะคือในรถเนี่ยจะเรียบหรูดูดีมากเลยเพราะไม่มีปุ่มอะไรใดๆทั้งสิ้นครับมีเฉพาะปุ่มเลื่อนเปิดเสียงเพลงอะไรตรงนี้ในพวงมาลัยทั่วไปนะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยอย่างเนี้ยสัญญาณเตือนนี้ผมตั้งเป็น lane change ไว้คือเวลาที่ผมเหยียบเส้นถนนปุ๊บรถคันนี้ฉลาดมากมันจะรู้เลยว่ารถเรากำลังเสียการออกจากตัวเลนถนนนะฮะเราก็จะเหมือนเตือนว่าเฮ้ยมันจะออกถนนแล้วนะมึงหลับหรือเปล่ามึงเล่นโทรศัพท์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะฮะก็ประมาณนี้จอมีตัวเรดาร์นะฮะ Ultrasonic Sensor นะฮะซึ่งเป็นเทคโนโลยีของ Tesla โดยเฉพาะนะฮะเนี่ยมันสามารถอ่านค่าถนนได้นะเป็นเส้นปะนะครับรถข้างหน้ามีรถนะฮะเดี๋ยวเราจะเร่งไปนะฮะนี่ครับมีรถบรรทุกนะครับมีกลวยก็มีกลวยจริงๆนะฮะเนี่ยรถบรรทุกใหญ่ก็มีจริงๆนะครับ Ultrasonic Sensor ของเขาช่างฉลาดมากๆนะฮะซึ่งมันเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่สามารถทำ Autopilot ได้นะฮะสามารถที่จะปล่อยพวงมาลัยแล้วขับได้เลยนะครับเราให้ดูแบบคร่าวๆก็แล้วกันแต่ผมอาจจะไม่ให้ทดสอบตอนเลี้ยวนะครับเนี่ยผมปล่อยพวงมาลัย มันก็วิ่งตรงของมันนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยปุ๊บมันก็ดึงกลับให้เห็นไหมครับ ดึงกลับให้เฉยนะครับเนี่ยออกถนนปุ๊บ นะครับ แต่เมื่อกี้มันยังไม่ได้ขึ้นพวงมาลัยนะฮะมันต้องขึ้นพวงมาลัยก่อนมันถึงจะเป็น autopilot นะครับที่เมื่อกี้มันเลี้ยวเองเพราะว่าเส้นปะถนนไม่มีนะครับอาจจะเลี้ยวกลับไปเส้นปะถนนนะครับเราปล่อยพวงมาลัย นะครับ นะครับ เห็นไหมครับดึงกลับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะดึงกลับนะครับพอแล้วฮะเสียวครับเราทำให้ดูว่าเป็นแบบนี้นะฮะทำให้ดูเป็นแบบนี้พอนะครับคือ <laughs> กูก็เสียวเหมือนกันไม่ใช่ไม่เสียวถ้าใครชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดติดตามด้วยนะคลิปหน้าจะได้เอามา test อีกนะฮะซึ่งตัวตัวมันฉลาดแบบโคตรๆเลยนะฮะใจหวิวเหมือนกันเมื่อกี้มีรถอยู่ข้างๆด้วยซึ่งตัวนี้ผมชอบมากเซ็นเซอร์ตัว Ultra Sensor Sonic ของตัวเจ้า Tesla เนี่ยครับซึ่งฉลาดมากเห็นทุกอย่างเห็นคนเดินเห็นมอเตอร์ไซค์อันเนี้ยมอเตอร์ไซค์นะฮะมันจะบอกคุณทุกอนูฮะอย่างแบบรถบรรทุกเอ่ยเลนถนนเอ่ยทุกอย่างนะครับซึ่งส่วนตัวผมชอบมากขับแล้วรู้สึกดีกับมันทุกครั้งที่ได้ขับนะครับแล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยผมว่ามันไม่ร้อนนะตอนแรกคิดว่ามันจะร้อนนะฮะมันไม่ร้อนแต่ถ้าคุณร้อนนะฮะแนะนำนะฮะให้เอาไปติดฟิล์มยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งฮะเบาฟุ้งฮะเป็นฟิล์มเกรดเซรามิกเกรดพรีเมียมจากประเทศเยอรมนีฮะทำให้คุณเย็นสบายอยู่ในรถคันนี้เลยครับเป็นไงฮะสปอนเซอร์แบรนด์อื่นต้องเข้าแล้วนะฮะผม tie-in เนียนๆเลยนะฮะซึ่งผมก็ใช้เองอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะแวะตำแหน่งแรกนะฮะมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวประจำผมอยู่ตรงพระรามสองนะฮะ สำหรับใครหลายๆคนนะฮะจะเคยได้ยินคำว่าเราต้องเชื่อมั่นในอีลอน มัสก์นะฮะเพราะอะไรรู้ฮะผมขอเล่าประวัติของตัวผู้ก่อตั้งแบรนด์ Tesla หน่อยละกันนะฮะอีลอน มัสก์ซึ่งผมต้องบอกนิดนึงว่าเขาเป็นคนที่มีความฉลาดมากนะฮะก่อนที่เขาจะจัดตั้งบริษัท Tesla ตัวรถยนต์นี้ขึ้นมาในปี สองพันสาม นะฮะเขาเป็นคนที่คิดค้นโปรแกรมต่างๆที่ดังๆที่สุดเลยคือ PayPal นะฮะใช้จ่ายเงินในประเทศอเมริกาแล้วตอนนี้เขาได้ขายให้กับตัว eBay ไปแล้วนะครับซึ่งเขาก็ได้เงินมามหาศาลมากจนเขาไปทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆเช่นล่าสุดตอนที่เด็กติดถ้ำนะฮะเขาก็ส่งเครื่องมือมาช่วยเหลือคนไทยนะครับล่าสุดเขาก็ทำตัวบริษัท SpaceX นะฮะซึ่งจะเป็นการท่องเที่ยวหรือพาคนเข้าไปที่ดาวอังคารนะฮะหรือดวงจันทร์หรือออกนอกโลกไปนะครับแต่อีลอน มัสก์เนี่ยมีความหลงใหลในตัวรถยนต์ไฟฟ้านะฮะก็เลยผลิตตัว Tesla แล้วเปิดบริษัทในปี สองพันสาม นะฮะหลังจากนั้นประมาณสัก สี่ ปีก็เปิดตัวรถ Tesla Roadster ซึ่งแพลตฟอร์มของ Tesla Roadster คือเอารถเจ้า Lotus นี่แหละมาใส่พลังงานไฟฟ้าเข้าไปนะฮะซึ่งในเมืองไทยผมบอกเลยว่ามีนะฮะบริษัทอีตันเอาเข้ามาครับถ้าผมจำไม่ผิดเป็น Tesla Roadster รถไฟฟ้ารูปทรงเป็นรถสปอร์ต Roadster นะฮะคล้ายๆคือ Lotus นี่แหละเอา Lotus มาทำนะครับหลังจากนั้นไม่นานในปี สองพันสิบสอง ก็เริ่มเปิดตัว Tesla Model S ก็เป็นรถซีดานขนาดใหญ่ก็เทียบเหมือนพวก ซี ดี ห้า นะฮะแล้วเปิดมาสักพักหนึ่งก็จะเปิดตัวที่สองปี สองพันสิบห้า เป็น Model X เป็นตัวประตู Falcon Wing นะฮะซึ่งออกมาแล้วอะแตกตื่นมากเป็นรถไซส์ใหญ่ที่ล่าสุดพี่กันกันตาถาวรเพิ่งออกมาให้กับแฟนเขานะฮะแล้วหลังจากนั้นไม่นานในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะก็ออกเป็นตัวโมเดลสามซึ่งเป็นรุ่นนี้แหละเปิดขายเพียงหนึ่งชั่วโมงยอดขาย หนึ่งแสน กว่าคันข้ามไปหนึ่งวันเป็น สามแสน คันข้ามไปอีกหนึ่งปีเป็น สี่แสนห้าหมื่น คันแต่รุ่นนี้นะฮะสร้างปัญหาให้กับอีลอน มัสก์มากๆเพราะว่าเครียดไม่รู้จะทำยังไงได้เพราะว่าผลิตหนึ่งปีเพิ่งได้ ห้าพัน คันเองแต่ยอดจองมหาศาลมากแต่เขาก็ผ่านมันมาได้ ผลิตไปเมื่อตุลาที่ผ่านมาเนี่ยจบไป สามแสน กว่าคันนะฮะก็เป็นที่พอใจสำหรับลูกค้าแล้วก็หุ้นก็ขึ้นแบบขึ้นแบบสูงปี๊ดสำหรับใครที่ซื้อหุ้น Tesla ไว้บอกเลยฮะว่าแนวโน้มที่จะขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะพอหลังจากนั้นก็มาเปิดตัวตัวใหม่เป็นตัวโมเดล Y นะฮะหลายๆคนเคยอาจจะเห็นรีวิวจากหลายๆที่แล้วโมเดลต่างๆเนี่ยเอารวมกันแล้วจะเป็นคำว่าเซ็กซี่นะฮะแต่คำว่าโมเดลสามที่ต้องใช้โมเดลสามเพราะว่าโมเดล E เนี่ยทางบริษัท Ford เขาจดลิขสิทธิ์ไว้เรียบร้อยแล้วทาง Tesla ก็เลยเปลี่ยนจากคำว่า E เป็นเลขสามแทนแต่โลอ่านแล้วรวมเป็นคำว่าเซ็กซี่ฮะแล้วก็มาเปิดตัวในปีที่แล้วนะฮะล่าสุดเป็นตัวรถกระบะนะครับก็ยอดจองถล่มทลายนะถึงแม้จะตอนที่รีวิวเคาะกระจกว่าไม่แตกนะเคาะดังแตกหน้าเวทีเลยก็ไม่ได้ทำให้ผลกระทบของตัวรถ Tesla คันนั้นยอดจองน้อยเลยฮะก็ยังจองถล่มทลายนะครับซึ่งวันนี้ผมได้มีโอกาสมาสัมผัสเจ้า Tesla Model สามครับ Model สามแบ่งแยกย่อยเป็นสามรุ่นนะฮะคันนี้เป็นตัว Standard Range Plus หรือ Standard Plus นะฮะจะเป็นตัวมอเตอร์เดี่ยวนะครับแล้วก็ตัวที่สองจะเป็น Long Range นะฮะ Long Range ก็จะเป็นสองมอเตอร์แล้วมีระยะทางในการขับขี่ที่ยาวนานกว่ารุ่น Standard Range Plus นะฮะแล้วก็มีอันนึงก็ตัวตัวสุดท้ายฮะ Performance ที่ผมป้ายยาให้น้าแจ่มนะฮะแหลมจุงเบยซื้อไปนะครับแล้วก็น้าแถมนะฮะ ที เค เอฟ ก็ใช้ตัว Performance ครับรูปร่างหน้าตาต่างๆเหมือนกันหมดฮะแต่ Performance น่าจะมีวิงหลัง Kevlar มาให้รายละเอียดเล็กน้อยล้อดำอะไรต่างๆเนี่ยมาให้นะเราขอไม่พูดถึงแล้วกันเราจะมาพูดถึงตัว Standard Range Plus นะฮะหรือ Standard Plus คันนี้นะครับเติมไฟฟ้าหนึ่งครั้งจะวิ่งได้ประมาณสามร้อยเก้าสิบกิโลเมตรครับศูนย์ถึงร้อยมีบางคนเคลมว่าหกวิบ้างห้าวิบ้างสี่วิบ้างผมเอากลางๆแล้วกันว่าที่ผมขับน่าจะประมาณสี่วิ สามจุดเก้า สี่วิอะประมาณสี่วินะครับแล้วก็การขับขี่ผมตก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมขับเนี่ยประมาณสามโล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อสามโล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสามร้อยโลจากความเป็นจริงที่ผมขับนะครับไม่ถึงสี่ร้อยโลอาจจะด้วยการขับขี่ด้วยถ้าเราขับขี่อยู่ใน standard ของมันในการขับขี่เช่นอาจจะวิ่งอยู่หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบมันอาจจะได้ถึงสี่ร้อยกิโลนะฮะแต่ผมวิ่งสองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะมันก็อาจจะลดหลั่นลงมาแต่ผมรับได้นะอย่างเมื่อวานผมขับไปสมุทรปราการมีแบตอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปกลับได้ครับแล้วเหลือแบตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจากพระรามสองนะครับขับไปสมุทรปราการบางพลีนะฮะแล้วก็ขับกลับมาและใช้ระยะเวลาขับขี่แบบเร็วมากตอนกลางคืนนะฮะขับสนุกขับดีมากนะครับลองไปตัดสินใจดูฮะอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะฮะว่ารถตัวนี้มีกี่แบบอย่างไรนะฮะราคาที่สามร้อยกะลาดเนี่ยขายตัว Standard Plus เท่านั้นนะฮะสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณสองล้านห้าใช้เงินดาวน์ประมาณ ห้าแสน บวกประกันจัดโอนก็ประมาณ หกแสน นะครับดอกเบี้ยสตาร์ทเริ่มต้น สองจุดหกเก้า โดยประมาณนะครับแล้วก็ตัว Long Range ตัว Performance เนี่ยราคาขยับขึ้นไปตัว Performance น่าจะอยู่ประมาณสี่ล้านนะครับสี่ล้านที่น้าแจ่มซื้อไปประมาณนั้นนะครับสำหรับคนที่ชอบความแรงก็ต้องไปใน Performance แหละแต่สำหรับผมแค่นี้ผมรู้สึกว่ามัน happy มากๆแล้วนะฮะขับขี่ดีมากอัตราเร่งโคตรดีดีมากๆนะฮะแล้วก็การชาร์จแบตนะฮะมันมีอยู่สามแบบนะหนึ่งฮะการชาร์จแบตอย่างแรกฮะเป็น Emergency ชาร์จอย่างที่ผมชาร์จเมื่อเช้านี้ชาร์จ สิบ กว่าชั่วโมงขึ้น ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างที่สองฮะที่เขาเรียกกันว่า wall charge นะฮะเป็นเครื่องแบบ เอ ซี ทั้ง สอง อย่างนี้เป็น เอ ซี นะฮะนั่นใช้เวลาชาร์จประมาณ แปด ชั่วโมงแล้วกัน ในส่วนที่สามนะฮะเป็นเครื่อง ดี ซี นะฮะ ดี ซี จะชาร์จเร็วชาร์จเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆเต็มครับเครื่องมันจะใหญ่เครื่องตัวเป็นล้านเลยนะก็จะมีในแอปต่างๆที่คุณสามารถสมัครเข้าไปแล้วก็ไปชาร์จได้อย่างผมสมัครแอปนี้ฮะแอปนี้เป็นแอปของการไฟฟ้านะครับตอนนี้ก็เริ่มมีแอปเกี่ยวกับการชาร์จนะฮะ เอ็ม อี เอ อี วี ฮะเข้าไปสมัครง่ายๆแล้วชาร์จบอกเลยนะฮะตอนนี้ชาร์จฟรีด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะชาร์จแบตรถนะฮะก็ติดต่อลองดูว่าสถานที่ตรงไหนสามารถ booking ได้ใช้ระยะ booking ได้ สิบห้า นาที ถ้าใน สิบห้า นาทีไม่มาชาร์จเขาก็จะตัดไปให้คนอื่นนะฮะข้อดีอย่างดีอย่างหนึ่งนะครับก็สำหรับใครที่อยากใช้รถไฟฟ้าลองไปศึกษาดูผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเจ้ารถ Tesla แน่นอนใช้แล้วชอบอะผมใช้แล้วลืมรถน้ำมันเลยใช้แล้วชอบจริงๆนะครับและเดี๋ยวเราจะไปลองขับอีกนิดนึงตอนนี้ผมขอทำงานก่อนแป๊บเดียวฮะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าเรื่องใหม่ทีนึงว่ารถคันนี้ขับขี่เป็นยังไงเดี๋ยวจะลองกดเต็มกราฟดูว่าจะเป็นอย่างไรฮะ เรามาพูดถึงตัวภายในรถกันดีกว่าฮะ interior ภายในรถของ Tesla Model สาม Standard Plus นะฮะ ผมต้องบอกก่อนว่าเขาทำไว้ที่แบบในความรู้สึกผมนะ มัน normal มากๆ มันแบบ minimal ตัวไม้ที่เป็นเกี่ยวของตัวรถเนี่ย ตัวไม้ตัวนี้นะฮะ ก็เป็นแบบไม้จริง ในส่วนของเบาะเนี่ยฮะ มี Alcantara ผสมกับเบาะหนังเดินด้ายขาวนะครับพวงมาลัยมีเฉพาะปุ่ม สอง อัน ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวชอบนะ เบาะนั่งสบาย แล้วก็ดี มีที่เก็บของเยอะแยะมากนะฮะ สามารถใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหลังคา หลังคาเป็น panoramic glass roof นะฮะ เป็นแบบ สอง ตอนใหญ่นะครับ ก็ไม่สามารถเปิดได้อะไรได้นะฮะ แต่ผมบอกเลยว่ารถเนี่ยนั่งแล้วเบาะปรับไฟฟ้า สอง ข้าง ตัวระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ ดีเยี่ยมนะฮะ ตัวหน้าจอเนี่ยหน้าจอกว้างถึง สิบห้า นิ้วด้วยกันครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเสียงดีเยี่ยมนะฮะ ต่อบลูทงบลูทูธดีทุกอย่างใช้ได้ทุกอย่างดีครับ แล้วก็ตัวกล้องสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกุญแจ กุญแจ ผมขอติเรื่องกุญแจฮะกุญแจเป็นคีย์การ์ด ซึ่งกุญแจคีย์การ์ดเนี่ยโอกาสหายมันสูงมากเลย เพราะว่าเราใช้ชีวิตประจำวันอะโอกาสที่มันจะมีปัญหาหายเนี่ยมันค่อนข้างง่ายเลยฮะ ก็ต้องทำใจในส่วนของตัวคีย์การ์ดนะฮะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะหายตลอดเวลานะครับ ในส่วนของตัวการขับขี่ทัศนวิสัยดีเยี่ยมครับ ขับขี่อัตราเร่งฮะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกด เป็นไงฮะตากล้อง เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ อันนี้คือไม่ได้บอกให้เตรียมก่อนนะฮะ แรง G มันแรงมาก ซึ่งอัตราเร่งมันดีมากนะฮะ ในราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท เหมือนคุณขับ Huracan น้อยๆ เหมือนคุณขับ สี่ห้าแปด น้อยๆ สี่แปดแปด น้อยๆ เลยนะฮะ เพราะว่าอัตราเร่งมันเทียบเท่ากับรถซุปเปอร์คาร์คันละ ยี่สิบ ล้านเลยนะครับ ก็ถ้าสมมติใครที่รับได้เรื่องรูปทรงนะฮะ เรื่องแบตเตอรี่การใช้งานนะฮะ ก็จะตอบโจทย์มากๆส่วนตัวฮะข้อเสียอย่างเดียวสำหรับเจ้าโมเดลสามนะฮะคือระยะการเติมแบตนะฮะหรือชาร์จไฟ หาที่ชาร์จไฟยากมากในตอนนี้ไปห้างก็ต้องมีคีย์การ์ดอย่างที่คุณกำไรไปเมื่อวานนี้เป็นไงบ้างวุ่นวายแต่ถ้าได้ครั้งหนึ่งแล้วต่อไปมันก็จะง่ายแล้วก็สถานที่บางสถานที่ยากต่อการที่จะชาร์จแบตซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับคนที่สนใจต้องทำใจในเรื่องตรงนี้ต้องเป็นรถคันที่สองที่สามจะเอาไปต่างจังหวัดทีต้องมีวางแผนล่วงหน้าเลยนะว่าจะทำยังไงดีจะชาร์จยังไงดีนะครับสำหรับใครที่สนใจอยู่รถรุ่นนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือ Zero Suspension จะไม่ส่งผลเสียใดๆทั้งสิ้นหรือมลภาวะแย่ๆออกมาเลยนะครับวันนี้ที่ผมจะรีวิวนะครับสรุปใจความง่ายๆฮะหนึ่งฮะขับโคตรดีสองเทคโนโลยีโคตรดีสามคุ้มค่าคุ้มราคาสี่ฮะคุณไปไหนเนี่ยตอนนี้เป็นจุดเด่นของคนหลายๆคนเฮ้ยรถอะไรขอดูหน่อยเดี๋ยว Tesla นะฮะแต่ข้อเสียของมันคือผมไม่รู้ว่าจะซ่อมที่ไหนเหมือนกันต่อให้ผมมีโชว์รูม service นะฮะคอมพิวเตอร์มา service ของมันแต่อะไหล่ก็ต้องรอส่งไปที่ศูนย์ dealer ของมันในต่างประเทศนะครับอย่าง warranty นะฮะที่ผมขายสองปี สามหมื่น กิโล warranty แบตแปดปีเวลาแบตเสียเราก็ต้องส่งไปเคลมที่ต่างประเทศนะครับซึ่งมันต้องรอเวลานานนะครับแต่สำหรับใครที่สนใจรถที่นี่ซื้อรถกับเราถ้ารถเสียเรามีรถให้ใช้ระหว่างซ่อมแต่เป็นรถทั่วไปนะฮะแต่มีรถให้คุณใช้ระหว่างซ่อมที่รอเจ้า Tesla นะครับแต่ในส่วนตัวตอนนี้ในเมืองไทยยังไม่เคยมีการพังใดๆทั้งสิ้นนะฮะรถตัวนี้นะครับอะไหล่สามารถสั่ง worldwide ตามอินเทอร์เน็ตได้เลยครับแล้วก็ข้อดีของมันคือค่าใช้จ่ายในเรื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรพวกนี้ไม่มีแล้วครับอัตราการสิ้นเปลืองไม่มีแล้วครับแล้วก็ตัวเทคโนโลยีของมันสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านหน้าจอนี้ได้เลยครับเป็นไงฮะผมสรุปง่ายๆฮะยนตกรรมหรือนวัตกรรมของรถยนต์ไฟฟ้านี้นะฮะจะมาแทนน้ำมันแน่นอนครับส่วนตัวผมโดนป้ายยาไปเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าจะหาโอกาสซื้อมันให้ได้นะฮะจะใช้มันให้ได้เพราะว่าผมอยากได้รุ่นนี้มาทำคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์ที่น่าจะสร้างความรู้ให้กับสำหรับคนที่เริ่มใช้รถไฟฟ้าผมอยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะใช้รถไฟฟ้านะทั้งน้าแจ่มเอ่ยพี่แถมเอ่ยต่างยุแล้วก็ป้ายยาให้ผมใช้ให้ได้เลยนะฮะสำหรับเจ้า Tesla Model สามนะแต่ผมคงใช้ performance ไม่ไหวนะฮะเพราะมันแพงมากแต่เราใช้ในตัว Standard Plus ก็ได้นะครับก็สำหรับใครที่ดูอยู่วิดีโอนี้เป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังจะซื้อรถแน่นอนครับสำหรับเจ้าตัว Tesla Model สาม ในเรื่องของการใช้งานจริงนะฮะเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองอย่างที่ผมบอกฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้สามโลนะครับแล้วก็การใช้งานขับขี่จริงๆทัศนวิสัยทุกอย่างดีจริงๆฮะแล้วก็ข้อเสียที่คุณต้องรับให้ได้ในการซื้อรถโมเดลสามรุ่นนี้นะฮะเป็นอย่างไรนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหรือถ้าใครอยากจะสอบถามเรื่องรถสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้นะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกรอบนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ของ Showroom แอท ไซน์ สาม ศูนย์ underscore Garagelife มีแอดด้านหน้านะฮะสามารถสอบถามได้เดี๋ยวจะมีแคมเปญพิเศษสำหรับ Tesla นะฮะให้มาเป็นส่วนหนึ่งของวัยรุ่น อี วี ผมทำกลุ่มแล้วนะวัยรุ่น อี วี ฮะแต่ยังไม่มีรถเลยเดี๋ยวเราไปคุยพูดคุยกันในกลุ่มได้นะฮะสำหรับปัญหาตัวเจ้า Tesla หรือรถไฟฟ้า อี วี รุ่นอื่นนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันประมาณนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานต่ออีกหลายๆที่แล้วกันติดตามผมประมาณนี้ว่าวันนี้ผมใช้รถประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรวันนี้ขอบคุณมากนะที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบใครดูตั้งแต่ต้นยันจบพิมพ์คอมเมนต์ให้หน่อยใครที่ดูอยู่แล้วอยากเป็นกำลังใจพิมพ์ เอฟ ซี สามร้อยให้หน่อยใครอยากให้มี อี พี สอง อี พี สาม อยากให้ผมซื้อรถรุ่นนี้มาทำรีวิวต่างๆไปต่างจังหวัดนู่นพิมพ์คอมเมนต์เลยฮะไปแล้วฮะสวัสดีครับ